สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องวัตถุมงคล 4 ทิศนะครับ วันนี้พบกันเป็น EP ที่ 55 นะครับเนาะวันนี้ผมได้นำพระเครื่องนะครับผมแล้วก็เครื่องรางนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด 28 รายการนะครับวันนี้มีทีเด็ดด้วยนะครับผมนี่นะครับผมพี่ๆเห็นอะไรสีทองไหมครับพระเลี่ยมทองนะครับผมไปขอแบ่งปันมาจากบ้านข้าราชการเก่าท่านหนึ่งนะครับผมได้มาด้วย 4 องค์นะครับเนาะเลยนำมาแบ่งปันพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับหากพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจสนใจอยากเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมใน LINE แอดนะครับ174 OIPTQ นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับผมเบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับมาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะครับรายการแรกนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผมจะลองลงกล้องให้ดูทุกมุมเลยนะครับนี่นะครับพี่ๆสำหรับรายการที่1นะครับผมเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับเนาะชอบใจก็สามารถทักมาสอบถามขอดูภาพเพิ่มเติมกันได้ใน LINE แอดด้านล่างนี้เลยนะครับผมต่อมานะครับผมเป็นรายการที่2นะครับในรายการที่2จะเป็นขุนแผนนะครับผมพระขุนแผนผงไพกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการที่2นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับเนาะหากชมแล้วชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาดูขอภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับนี่นะครับผมด้านหลังก็จะมีตะกรุดฝังอยู่2ดอกนะครับนี่นะครับผมจะลองลงกล้องให้พี่ๆดูทุกมุมเลยนะครับเนาะนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่3นะครับหากไม่เสียรบกวนประการใดนะครับผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่3นะครับในรายการที่3นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับผมหลวงพ่อเพชรรุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ๆลองชมกันก่อนได้เลยนะครับปี 2472 นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการที่3นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500 บาทจะส่งฟรีนะครับนี่นะครับผมหลวงพ่อเพชรเมืองพิจิตรนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับเนาะสวยมากเลยนะครับผมทุกรายการที่ผมนำมาแบ่งปันพี่ๆนี้นะครับผมคัดมาอย่างดีแล้วนะครับผมพระสวยทุกรายการเลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่4นะครับในรายการที่4นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับผมนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูกันก่อนได้เลยนะครับเนาะในรายการนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทจะส่งฟรีนะครับเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ500 บาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับรายการที่4นี้นะครับเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจหรือว่าสนใจอยากเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมยินดีคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับรับประกันเลยนะครับพี่ๆจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนเลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่5นะครับในรายการที่5จะเป็นพระปรุหนังนะครับผมวัดมหาธาตุนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับในรายการที่ 5 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม400 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ400 บาทจะส่งฟรีนะครับนี่นะครับพี่ๆลองดูกันลองชมกันก่อนได้เลยนะครับสนใจพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับใน LINE แอดนะครับผม 174OIPTQ นะครับผมหรือว่าจะโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับเบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่นะครับผมเป็นรายการที่ 5 นี้นะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 6 แล้วนะครับผมในรายการที่ 6 นี่จะเป็นเหรียญธนาคารศรีนครนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับเนาะนี่นะครับผมวัดสระแก้วจังหวัดนครราชสีมานะครับในรายการที่ 6 นี้นะครับจะอยู่ในกรอบเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม550 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม550 บาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมธนาคารศรีนครนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองชมให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับเนาะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ลองพิจารณากันก่อนเช่าบูชาได้เลยนะครับผมส่งพระตรงตามในคลิปแน่นอนนะครับผม 100% เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 7 นะครับในรายการที่ 7 นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับเนาะนี่นะครับอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่ 7 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม550 บาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับเหรียญพ่อคูณเจริญพรล่างนะครับผมนี่นะครับผมปี 2536 นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ในรายการที่ 7 นี้พี่ๆไม่ควรพลาดนะครับเนาะ หรือหากสนใจ2เหรียญก็สามารถทักข้อความมาคุยกับผมก่อนได้นะครับนี่นะครับผมต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 8 แล้วนะครับในรายการที่ 8 นี้จะเป็นเหรียญหล่อก้นแมงดานะครับผมหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับเนาะอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับสำหรับรายการที่ 8 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับหากสนใจสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน LINE แอดด้านล่างนี้นะครับ174 OIPTQ นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 9 นะครับในรายการที่ 9 นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญหล่อพิมพ์พนมมือหลวงพ่อมณีวัดกำพร้าหรือเปล่านะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดพี่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับเนาะสำหรับรายการนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่ 10 แล้วนะครับในรายการที่ 10 นี้จะเป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับผมวัดระฆังโคสิตารามนะครับสำหรับรายการที่ 10 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ 700 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดสนใจหรือว่าชอบก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาดูภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับใน LINE แอดตรงด้านล่างนี้เลยนะครับเนาะ174 OIPTQ นะครับอันนี้จะเป็นทีเด็ดของใน EP นี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด4รายการด้วยกันนะครับนี่นะครับผมเหรียญแรกนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับปี 17 นะครับเนาะจัดสร้างที่วัดสระแก้วนะครับนี่นะครับผมเหรียญนี้ก็นิยมเก็บกันมากเลยนะครับนี่นะครับมีรอยจานเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ในกล้องอาจจะสะท้อนแสงไฟนะครับถ้าหากพี่ๆอยากดูวิดีโอเพิ่มเติมหรือว่าอยากดูภาพเพิ่มเติมของในรายการนี้นะครับพี่ๆสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะอันนี้เป็นบล็อก5แตกด้วยนะครับหายากมากเลยนะครับสำหรับรายการที่ 11 นี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับเลี่ยมทองนะครับสำหรับรายการนี้นะครับในรายการที่ 11 นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม 9,500 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ 9,500 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดเห็นก่อนก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 12 นะครับในรายการที่ 12 จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับจะอยู่ในเลี่ยมทองแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับพี่ๆหากชมในคลิปแล้วไม่ชัดนะครับสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมขอภาพเพิ่มเติมหรือว่าเป็นวิดีโอเพิ่มเติมก็มีนะครับในรายการที่ 12 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม 9,500 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ 9,500 บาทจะส่งฟรีนะครับเลี่ยมทองยกซุ้มหัวสิงแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผมสวยทุกรายการเลยนะครับนี่นะครับผมพระเลี่ยมทองนะครับนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับผมสวยมากนะครับผมในรายการ นี้นะครับผมนี่นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 13 นะครับในรายการที่ 13 นี่เป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมเลี่ยมทองนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมจะค่อยๆลงกล้องให้พี่ๆดูนะครับเนาะพระสมเด็จวัดระฆังเลี่ยมทองนะครับนี่นะครับผมสวยมากนะครับผมในรายการนี้นะครับในรายการนี้นะครับผมพระสมเด็จนะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม 12,000 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ 12,000 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดชอบหรือว่าสนใจอยากเช่าบูชานะครับดูให้ชอบกันก่อนนะครับผมแล้วก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะขอภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมนี่นะครับผมสวยมากเลยนะครับผมในแต่ละรายการนะครับบ้านข้าราชการเก่าท่านนี้นะครับแกเก็บพระไว้ดีมากนะครับผมอันนี้ผมไปขอแบ่งแกมานะครับเนาะแกก็ใจอ่อนแบ่งมาให้นะครับผมเพราะเห็นเป็นคนรู้จักกันนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 14 นะครับในรายการที่ 14 นี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับในรายการที่ 14 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม 12,000 บาทจะส่งฟรีเหมือนรายการก่อนหน้านี้นะครับเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ 12,000 บาทจะส่งฟรีนะครับสวยมากเลยนะครับผมพระเลี่ยมทองนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูกันได้เลยนะครับเนาะยกซุ้มหัวสิงแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับสวยเดิมนะครับผมสวยมากนะครับผมในแต่ละรายการนะครับนี่นะครับผมลองดูกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับหากชมแล้วชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับมีภาพเพิ่มเติมให้ชมทุกองค์นะครับที่เป็นเลี่ยมทองนะครับมีวิดีโอเพิ่มเติมให้ชมนะครับพี่ๆพิจารณากันก่อนได้เลยนะครับเนาะก่อนที่จะเช่าบูชานะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับต่อมานะผมเป็นรายการที่15นะครับในรายการที่15จะเป็นหนุมาน งาแก่นะครับหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับพี่ๆลองดูกันก่อนได้เลยนะครับสำหรับรายการที่15นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ 1,500 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ 1,500 บาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับหนุมานงาแกะนะครับหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆไม่ควรพลาดนะครับผมในรายการที่15นี้นะครับใน EP ที่55นี้นะครับพระสวยๆเยอะมากนะครับพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนเลยนะครับผมหากชมแล้วชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่16นะครับในรายการที่16นี้จะเป็นหนุมานงาแกะเหมือนกันนะครับผมอันนี้ผม ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อสุนวัดสารากุลหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าใช่นะครับสำหรับรายการที่16นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเท่ากับตัวก่อนหน้านี้เลยนะครับเนาะ 1,500 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ 1,500 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะพี่ๆท่านใดชอบหรือว่าสนใจทั้ง2ตัวนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะหากมีเสียงรบกวนนะครับผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะนี่ครับผมสำหรับรายการที่16นี้นะครับสวยมากเลยนะครับผมหนุมานงาแกะหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับเป็นงาแกะคู่แบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่17แล้วนะครับในรายการที่17นี้จะเป็นรูปหล่อใต้ฮงกงรุ่นแรกนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับเนาะในรายการที่17นี้นะครับรูปหล่อใต้ฮงกงรุ่นแรกนะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ700 บาทจะส่งฟรีนะครับลองดูลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับหากชมแล้วชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมนี่นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับนี่นะครับพี่ๆถ้าเป็นองค์พระเลี่ยมทองนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมไม่มีค่าจัดส่งเพิ่มเติมนะครับผมในราคานั้นเลยนะครับต่อมานะผมเป็นรายการที่18นะครับในรายการที่18นี้จะเป็นเหรียญหล่อนะครับพิมพ์บัวเล็บช้างนะครับเนาะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับในรายการที่18นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ700 บาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับเหรียญหล่อโบราณนะครับ พิมพ์วัวเล็บช้างหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับในรายการที่ 18 นี้นะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 19 แล้วนะครับในรายการที่ 19 นี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมเนื้อผงใบลานหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะครับในรายการที่ 19 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับหากชมแล้วชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน LINE แอดด้านล่างนี้นะครับ174 OIPTQ นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับผมเบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่นะครับผมในรายการที่ 19 นี้นะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 20 นะครับในรายการที่ 20 นี้จะเป็นพระสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะครับในรายการนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม600 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับเนาะสำหรับพระสมเด็จปกโพนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะครับในรายการที่ 20 นี้นะครับเนาะหากดูแล้วชอบใจนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นำพระดีๆสวยๆแบบนี้มาแบ่งปันพี่ๆในช่องทาง YouTube นี้ครับเนาะต่อมานะผมเป็นรายการที่ 21 นะครับในรายการที่ 21 นี้จะเป็นพระพิมพ์ซุ้มรัศมีนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมเนื้อผงจินดามณีนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับในรายการที่ 21 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูลองชมวันนี้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับหากชมแล้วชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามขอดูภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมนี่นะครับสวยเดิมมากเลยนะครับผมในรายการที่ 21 นี้นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 22 แล้วนะครับเนาะในรายการที่ 22 นี้นะครับจะเป็นกะลาแกะ หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับนี่นะครับผมกะลาแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองราหูอมจันทร์นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับในรายการที่ 22 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม 1,200 บาทจะส่งฟรีนะครับเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม 1,200 บาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับราหูอมจันทร์นะครับผมกาลาแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ในรายการที่ 22 นี้พี่ๆไม่ควรพลาดนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 23 แล้วนะครับในรายการที่ 23 นี้นะครับผมจะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับผมเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสุขใจนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับรายการที่ 23 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ500 บาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับเต่าหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทองนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับรุ่นสุขใจนะครับเนาะนี่นะครับสวยมากเลยนะครับผมในรายการนี้นะครับผมไม่อยากให้พี่ๆพลาดเลยนะครับเนาะผมจะลองลงกล้องให้พี่ๆดูทุกมุมเลยนะครับเพื่อให้พี่ๆได้พิจารณากันก่อนเช่าบูชานะครับผมนี่นะครับสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆค่อยๆดูกับผมไปช้าๆนะครับ สวยเลยนะครับผมในรายการนี้นะครับ สามารถทักมาสอบถามขอดูภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับอันนี้เป็นรายการที่ 24 นะครับเนาะรายการที่ 24 นี้ผมจะเป็นพระขุนแผนนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมว่าเป็นพระขุนแผนพิมพ์อะไรนะครับผมนี่นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม450 บาทจะส่งฟรีนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ450 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะให้พี่ๆได้ไป นำขึ้นคอให้บูชากันเลยนะครับเนาะเพราะว่ามาพร้อมกรอบแบบนี้แล้วนะครับผมได้มาเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมได้มาแบบไหนผมนำไปแบ่งปันพี่ๆในแบบนั้นเลยนะครับเนาะนี่นะครับสวยมากเลยนะครับในรายการที่ 24 นี้นะครับเนาะพระขุนแผนนะครับ หรือหากพี่ๆท่านได้ทราบ ข้อมูลนะครับผมว่าเป็นพระขุนแผน กรุที่ไหนหรือว่า พระอาจารย์อะไรสร้างนะครับก็สามารถพิมพ์บอกผมได้เลยนะครับผมจะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่กรุณาให้ข้อมูลกับกระผมคนนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับต่อมานะผมเป็นรายการที่ 25 นะครับในรายการที่ 25 นี้นะครับผมจะเป็นเบี้ยแก้นะครับผมเบี้ยแก้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการที่ 25 นี้นะครับเบี้ยแก้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ700 บาทจะส่งฟรีนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับลองดูลองชมกันได้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับสำหรับรายการที่ 25 นี้นะครับเนาะเบี้ยแก้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ สวยมากเลยนะครับเนาะอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวแบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นหมวดหมู่เครื่องรางแล้วนะครับเนาะผมได้นำเครื่องรางมาไว้ในรายการท้ายๆนะครับอันนี้จะเป็นแหวนพิรอดนะครับแหวนพิรอด หลวงปู่ยิ้มนะครับผมวัดหนองบัวนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับในรายการนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม 1,500 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ 1,500 บาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับแหวนพิรอด9ยอดหลวงปู่ยิ้มนะครับผมวัดหนองบัวนะครับผมในรายการที่ 26 นี้นะครับเนาะสวยมากเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับสามารถทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับเนาะต่อมานะผมเป็นรายการที่ 27 นะครับในรายการที่ 27 นี้นะครับผมจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับในรายการนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม 3,500 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ 3,500 บาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับพี่ๆลองดูลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับสามารถทักมาดูภาพเพิ่มเติมองค์จริงก่อนได้นะครับผมหรือว่าของจริงก่อนได้นะครับพี่ๆลองดูได้เลยนะครับเนาะทักมาในข้อความได้เลยนะครับ Line @174oiptq นะครับต่อมานะผมเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับในรายการที่ 28 นะครับอันนี้จะเป็นปากกาหมอหลวงพ่อเดิมนะครับเนาะอันนี้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมจะลองลงกล้องให้พี่ๆดูนะครับเนาะนี่นะครับอันนี้จะเป็นด้ามแกะนะครับผมจะลอง เอากล้องลงตรงด้ามให้ดูนะครับนี่นะครับผมเป็นด้ามท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะ นี่นะครับผม สวยมากเลยนะครับในรายการนี้นะครับในรายการที่ 28 นะครับปากกาหมอหลวงพ่อเดิมด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม900 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ900 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับมีภาพเพิ่มเติมให้ชมทุกรายการเลยนะครับผมนี่นะครับด้ามในฝักก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมไม่สามารถดึงออกมาให้ดูทั้งฝักได้นะครับผมนี่นะครับหากดึงออกมาทั้งฝักจะผิดหลักของ YouTube นะครับเนาะ พี่ๆอยากดูภาพชัดๆแบบเต็มๆนะครับผมก็สามารถทักสอบถามกันเข้ามาใน LINE แอดได้เลยนะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน LINE แอดนะครับ174 OIPTQ นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในเบอร์สายตรงก็ได้นะครับเบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะเป็นสแกน QR Code ตรงด้านล่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมทางช่องวัตถุมงคลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ